สวัสดีค่ะไทยนิยมคําสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะโอ้วันนี้อากาศร้อนมากอากาศร้อนจริงๆนะคะร้อนร้อนคลิบคที่ผ่านมาคุณแม่ได้อเอาเสื้อแบบคุณแม่ใส่นี่อันนี้ตัดคอมันออกตัดแขนมันออกมันร้อนมากตัดคอตัดแขนออกเป็นเสื้อเสื้อคอปเลยนะเสื้อที่คุณแม่โปรโมชั่นขายนะคะมี4ตัวร้อยแล้วก็2ตัวร้อยท่านใดยังไม่ได้ดูลงไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะเอฟไม้แจกคนที่เรารักแจกลูกแจกหลานเราเลยนะคะ ันนี้แม่สวยใจนิยมควาสวยก็ได้ลงคลิปแบ่งปันเสื้อสองคลิปแล้วเสื้อกีฬาลงเมื่อเช้าหมดเกลี้ยงแล้วนะคะลุกลุตุ๊กเบมาหมดเลยนะเบล็มหมดเลยตัวละเก้าสิบาทเมื่อเช้าเหมาหมดแล้วนะคะไม่มีเหลือแล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนแม่คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้คุณแม่ก็ได้เอามายกนะแล้ววันนี้นะคะหลายท่านก็บอกว่าแม่สวยสิ้นที่โปรโมชัน่นน่ะยังเหลือผืนไหนบ้างถ่ายรูปให้ดูหน่อยสิคุณแม่สวยก็ไม่รู้จะทําอะไรวิ่งไปวิ่งมาตั้งแต่เชา้าจนเย็นนะคะ อยู่กับคุณพ่อสองคนเหนื่อยเหนื่อยปวดลูกหลังแป๊บเราต้องทําทุกอย่างเนีคะทั้งโพกผ้าทั้งเย็บผ้าทั้งแบกผ้าคุณพ่อช่วยนะก็กลายเป็นว่าคนเราทํางานทั้งวันเลยไม่ไม่ได้พักเลยวันนี้ว่าจะปิดร้านแต่หัวค่าไปนอนเปิดแอร์แล้วก็นอนแบบเขาเรียกว่านอนนอนแบบไม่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 คิดอะไรแต่ก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะคะเพราะว่ามีเอฟซีหลายท่านก็บอกว่าไม่สวยยกให้ดูหน่อยยกที่ผ่านมาไม่ต้องพูดถึงนะคะเอาตอนนี้เลยนะ เอาตอนที่มีตอนนี้เลยนะคะสเก็ตทำม,มะเหมี่ยวนะคะสเก็ตทำเก้าจุดมะเหมี่ยวโอ้สวยมากสวยมากๆเลยนะคะที่อื่นนะจะโปกันอยู่ที่พันหนึ่งร้อยบาทนะแต่ของไม่สวยโปกันอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบาทนะฟังไปผิดน,นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทตัวนี้เป็นม่วงมะเมี่ยวนะคะสวยมากหนึ่งเม็ดคูณสองเม็ดสเก็ตทำเก้าจุดนม่นา่าแต่เครือด้วยนะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วคุณแม่จะยกข,ขึ้นเหลือนะเหลือที่ ชาวบ้านเอามาลงให้แล้วพญาตองงอยค่ะพญาตองงอยนี่เหลือสองพืนนะคะสองพืนก็คือสี่เมตรนะคะสองพืนคือสี่เมตรค่ะสวยมากตัวนี้การพรีเมียมเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะห้า้อยห้าสบาทเท่านั้นเองค่ะต่อมานะคะเป็นสีส้มนะคะเป็นสีส้มสวยมากๆเลยนะะสองเมตรสองเมตรนะคะส้มนะ,ะ,มนะ,ะ,มนะ,ะลายมงกุฎเพชรค่ะส้มลายมงกุฎเพชรนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาโปรโมชั่นนาทีทองเลยให้ดูคลิปนี้นะคะ,ให,คคะ,คะให้ดูคลิปวันที่สิบแปดนี้นะคะให้ดูคลิปวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะเพราะว่าดูเป็นวันที่วันที่เอาเนาะมันจะได้รู้วันไหนเก่าวันไหนใหม่ใช่ไหมคะนี่ค่ะสวยงามมากสเก็ตทำนะสะเก็ตทำเป็นดอกพิกลแจาโอบนะคะสวยงามมาก,มากเลยค่ะสวยงามมากๆเลยสําคัญที่สุดถูกมากๆด้วยค่ะไม่มีห่วค่ะไม่มีห่วค่ะ ม่วงมะเหมี่ยวนะคะม่วงมะเหมี่ยวม่วงมะเหมี่ยวสวยๆเลยค่ะม่วงมะเหมี่ยวค่ะม่วงมะเหมี่ยวสวยๆเลยนะคะม่วงมะเหมี่ยวค่ะโปรโมชั่นท่านอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบาทค่ะโปรโมชั่นท่านอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบาทนะคะพื้นนี้ค่ะเป็นสีส้มค่ะการบินไทยรักคนเต้าฟ้านะคะกับพยาเต่างอยนะคะก็โปรโมชั่นเช่นเดิมนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นนาทีทองค่ะมะเมี่ยวนะครัอันนี้พิ้วนะคะเป็นดักแด้นะคะเป็นไหมดักแด่พิ้วมากเลยนะคะิ้วมากๆเลยนะเอฟซีต้อนใ้ดูคุณแม่อยู่เอฟเลยนะคะมีเท่านี้ค่ะมีเท่านี้นะคะมีเท่านี้ตัวนี้ออกม่วงนะคะมงกุฎเพชรม่วงทองค่ะม่วงทองลายมงกุฎเพชรเลยนะคะมีปุกปุยตรงเชิงด้วยนะคะ มีปุกปุยตรงเชิงด้วยค่ะต่อมาค่ะอันนี้พวนี้มีสองผืนค่ะม่วงนะม่วงทองค่ะม่วงทองมีสองผืนค่ะม่วงทองนะคะมีอะะสองผืนนะคะสวยๆเลยนะคะสวยๆเลยมีสองผืนเลยค่ะต่อมาค่ะสีส้มเหมือนกันมีหนึ่งผืนค่ะสวยงามมากเอฟมาได้เลยค่ะ้าะเกรดเอนะคะ เอเอพีเอมเลยโปรโมชั่นห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะสีนี้นะคะสวยมากใครไม่เอฟเสียดายนะคะสีกระตุยคะ่ะสีกระตุยมงกุฎเพชรนะคะสวยๆงามๆเลยนะคะลายมงกุฎเพชรค่ะชอบพืนไหนลายไหนแคปหน็กจอตัวหันไปสวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดค่ะสีทองมีโบราณค่ะสีทองมีโบราณมีอยู่สองผืนนะคะมีอยู่สองผืนะคะ่ะสีทองมีโบราณ สนใจผืนไหนลายไหนแคบหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย0 8 1ย์ค่ะ3 8 0 4 3ด8นย์ี่สามสานะคะเห็นไหมคะออกสวยมากตัวนี้ออกแดงออกแดงทองนะคะผืนื่อกี้ออกม่วงทองนะ,ะโอ้โหงามงามมีทั้งม่วงทองมีทั้งแดงทองนะคะสวยงามมากเลยแคบหน้าจอโทรหาแม่สวยได้นะคะ0 8 1ย์ค่ะ380 4 3 3 8ย์สาสแแม่สวยสกลนครนะคะ สุดท้ายแล้วในคลิปนี้นะคะสุดท้ายท้ายสุดค่ะสุดท้ายท้ายสุดนะคะสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดค่ะสวยๆเลยสวยๆเลยสเก็ตทำนะคะสวยๆเลยทอมใหม่ๆคัดเกรดงานพรีเมียมเลยนะคะคัดเกรดงานพรีเมี่ยมเลยนะคะคัดเกรดงานพรีเมี่ยมยนะเอฟซีท่านใดสนใจภาพพื้นไหนลายไหน,ไหน,ไหนให้ท่านแคปหน้าจอตัวหานไม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครผ้าเหลือไ่เยอะนะคะผ้าเหลือไ่เยอะเยอะเท่านี้ค่ะห้าร้อยห้าสิบเหลือเท่านี้เอฟเ,เลยนะคะเอฟให้หมดลดให้สุดเลยนะคะไม่เหลือให้ท่านได้เอฟอีกแล้วมีเท่านี้ค่ะมีเท่านี้นะคะแล้วก็มียอดมะเกือค่ะ ย้อมมะเกลือตัวนี้ย้อมเพกาออกเขียวหยกนะ,ะออกเขียวหัวเป็ดลายนี้มีอยู่สองผืนอันนี้โปรโมชั่นลดลงแล้วนะคะเหลือห้าร้อยเก้าสิบเพกานะคะเพกาย,ย้อมคลามออกเขียวเขียวนะ,ะออกเขียวเขียวหยกๆยกมีสองผืนสวยมากแล้วก็ตัวนี้ย้อมมะเกลือค่ะสะเก็ตทรตัวนี้น่าจะเป็นเอยิบเอ็ดมีมีสามผืนค่ะ มีสาืนเลยนะคะสวยๆค่ะสวยๆเลยมีสามผืนค่ะพี่น้องมีสามผืนตัดออกจากกันก่อนนั้มันจะลง 好不好看嘞？Oh, oh, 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 oh. そう。 ลายนี้มีอยูสามผืนนะคะ F C คะมีอยูสามผืนค่ะสองผืนยังไม่ตัดออกจากกันผืนหนึงตัดออกจากกันแล้วนะคะมีสามผืนนะคะลายนี้มีสามผืนค่ะสเก็ตทำค่ะมีสามผืนนะคะผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีสามผืนค่ะ อันนี้ก็มีสามพืีนลายบีบมวลานะคะนี่ยอมมะเกล้วก็มีสามพืนสวยมากนะคะของพุต่ตทอมานี่ค่ะสามพืนสวยๆเลยสวย มีอยู่มีอยู่สามผืนนะคะลายนี้มีสามผืนนะคะต่อกันเลยผัดจบแล้วหนึ่งผืนค่ะผัดจบแล้วหนึ่งผืนสวยๆเลยมีเอฟซีต้นใดเอฟได้นะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ เนสุดท้ายค่ะยอมมะเขืออันนี้มีหนึ่งผืนสวยมากเจ้วเขียวนะคะเขียวมันหยกเลยนะคะเอฟเลยนะคะถูกมากสวยมากดีมากถูกมากดีมากสวยมากเลยนะคะย้อมมะเลือค่ะค่ะโปรโมชั่นท่านอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทลดราคาลงให้ท่านแล้วสําหรับคลิปนี้ไม่สวยแต่นิยมการสวยกับขอบคุณเอฟซีสายบุญค่ะหมวกมีขายนะคะไปละแปดสิบบาทค่ะถ้าขายไม่สวยได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ